สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคน คลิปนี้แม่อ่อนสิพามาแต่งแต่งกิ่งไผ่พี่น้อง แต่งกิ่งไผ่ เฮาสิมาตัดยอดเขาออก เป็นหยังคือต้องตัดยอดออกพี่น้อง ถ้าเฮาตัดยอดออก เพื่อเฮาสิเร่ง เร่งหน่อเร่งหน่อใหม่ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ นี่ไผ่กิมซุงที่แม่อ่อนปลูกไว้ประมาณแปดเดือนพี่น้อง เขาก็จะได้อยู่ประมาณนี้ ต้นแรกมันแม่อ่อนมาตัดออกไปแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาตัดแต่งตัดยอดเขาออกพี่น้อง แม่อ่อนก็สิตัดยอดประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าเฮาตัดยอดออกแล้ว เขาก็สิแทงหน่อ หน่อเขาก็สิออกหลาย เขาสิลงหัวพี่น้อง แบบนี้ แบบนี้เฮาก็ยังบ่ทันตัด แต่ว่าแม่อ่อนสิมาตัด ลำนี้ ตัดประมาณนี้ อันนี้สิเป็นต้น ต้นนี้แม่อ่อนก็สิตัดทิ้งเลยนะพี่น้อง เพื่อเขาบ่เขาบ่มีประโยชน์แล้วต้นนี้ เฮาตัดทิ้งแล้วเขาก็สิ หน่อเขาก็สิค่อยๆแตกขึ้นมาหลายๆนี่คือวิธีเร่งหน่อ กิมซุงแถวนี้แม่อ่อนก็สิปลูกถี่กันแหน่จักหน่อย เพราะว่าแม่อ่อนสิบ่จง สิบ่จงลำเขาไว้หลาย แม่อ่อนสิจงไว้ประมาณจักสี่ลำห้าลำนี่ล่ะ เราก็สิตัดออกแบบนี้เลยหน่อเขาก็สิได้แตกออกหลายๆ เป็นหยังหน่อไม้แม่อ่อนจั่งค่อยออกหลายพี่น้องแม่อ่อนก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ตัดแต่ง แต่ว่ากอใหญ่ๆนะแม่อ่อนเฮ็ด เรามาตัดกันเลยพี่น้องแม่อ่อนก็สิตัดประมาณนี้ ตัดออกไปเลย แต่งประมาณนี้พี่น้อง แต่งหน่อแต่งกิ่งให้เขาประมาณนี้ แล้วเขาก็สิแตก เขาก็สิแตกหน่อออกมาได้หลายๆแม่อ่อนก็สิแต่งอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง แม่อ่อนสิตัดแบบนี้เลยพี่น้อง บ่ต้องไปเสียดายเขาบ่ต้องย้านเขาตายเด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ แล้วหน่อเขาก็สิออกมา หน่อเขาสิแทงออกมาหลายๆคือเราเร่ง เร่งหน่อเขา ทางนี้แม่อ่อนก็สิตัดคือกัน เดี๋ยวมารอชมตอนที่แม่อ่อนแต่งแล้วแล้ว ทางพุ่นก็ยาวหลายเนาะพี่น้อง แม่อ่อนมาแต่งบ่ทัน เสร็จแล้วพี่น้อง มาตัดแต่งแล้วก็สิสวยงามแบบนี้ ก็สิบ่ขึ้นสูง ปลายเขาก็สิบ่ขึ้นสูง หน่อเขาสิเริ่ม ก็สิแตกออกมาแบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ก็กำลังแทงหน่อขึ้นมา มันก็ตัดแต่ง มันบ่อ่อนบ่ทันได้มาตัดหญ้า หน่อเขาก็จะเริ่มแทงออกมา แม่ออนก็สิตัดแต่งแบบนี้แหละพี่น้อง สวยงามเด้อพี่น้อง ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แม่ออนก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ ตัดแต่งเขาเพื่อจะให้เขา เร่งหน่อเขาพี่น้อง บ่แม่นบ่แม่นว่าแต่เร่งหน่ออย่างเดียวเด้อพี่น้อง หน่อที่ออกมาใหม่เขาสิใหญ่กว่านี้อีก ถ้าเราถ้าเราตัดแต่งแบบนี้ เพราะว่าสารอาหารเขาก็สิลงมา หาหน่อ แบบนี้พี่น้อง หน่อที่ออกมาจะใหญ่กว่านี้อีก